เด็กๆจ้าตื่นหรือยังนะ วันนี้แม่บอกไว้แล้วไงว่าวันนี้ทางบริษัทแม่เขาเลี้ยงฉลองปีใหม่ บริษัทเขาบอกว่าพาครอบครัวไปได้ ไปด้วยกันไหมจ๊ะ
ไปค่ะ
โอ้ดีใจไหมลูก
ดีใจ เย้ ทำไมบริษัทของแม่ดีจังเลยคะ
จ้าดีแบบนี้แหละลูก เขาให้ไป จัดเลี้ยงปีใหม่ที่โรงแรมนะลูกที่ต่างจังหวัดด้วยแหละ เอาน้องไปด้วยนะบริษัทแม่ใจดีมากเลย
ใจดีมาก
แล้วก็มีโบนัสแจกให้แม่ด้วยนะ
รักแม่
ป้าไปเตรียมตัวนะลูกนะพัก2 คืนนะลูก
ค่ะ
เสื้อผ้าเตรียมให้ครบ เสื้อผ้าเตรียมให้พอนะจ๊ะสำหรับ2 คืนนะลูกนะ เอาของน้องให้ด้วยนะจัดเตรียมของน้องให้ด้วยค่ะ
โอ้โหอย่าร้องเลยเว้ย รักน้องที่สุด เอาแปรงฟันก่อนดีกว่า เอายาสีฟันมาใส่ แปรงฟันเสร็จแล้ว น่ารักแล้วล่ะ อาบน้ำก่อน อาบน้ำเสร็จแล้ว ฉีดน้ำหอมด้วยไหมเนี่ย หวีผมก่อนด้วยกัน น่ารักจัง แม่ขา
เสร็จหรือยังจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ป้าเอากระเป๋าลูกกระเป๋า ว้าวใหญ่เยอะจริงๆ
เอาอะไรไปด้วยดี ชุดกีฬาสีก็เตรียมพร้อม ก็จะมัน
เสร็จหรือยังจ๊ะพอแล้วล่ะเยอะแล้วนะโอเคแล้วของแม่ล่ะมีใบเดียวเหรอกระเป๋าอะจ๊ะสบู่ยาสีฟันไม่ต้องก็ได้นะลูก
เหรียญ
ที่โรงแรมเขามีนะลูกนะ
เหรียญเอาไหม
อือฮึ เอาแต่ของตัวเองไปอะจ้า หนูไม่ใช่กระเป๋าเป้หรอคะใช้ลังขนาดนั้นเลยเหรอไม่ต้องเอาลังไปหรอกมันเยอะเกินไปงั้นเอากระเป๋าใบเดียวก็พอแล้วล่ะทำไมหนูจัดของเยอะขนาดนี้ล่ะลูก โอเคเอากระเป๋าใบเดียวก็พอละโอ้โหเอาไปด้วยเหรอโอ้ตายแล้วกระเป๋ามหัศจรรย์ใส่ได้เยอะมากป่ะ
โคตรเยอะเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวไม่ทันรถนะเขารออยู่
เฮ้ยลืมใส่ชุด
เอาน้องไปด้วยนะอย่าลืมน้องด้วยล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่หนูต้องการเปลี่ยนชุด
ลืมน้องเนี่ยลำบากเลย
ต้องการเปลี่ยนชุดไอชุดอะไรดี
โอ้ยแต่งตัวนานจริงๆเลยนะ
ใส่ชุด ใส่นี่ไปด้วย
เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวตกรถ เดี๋ยวอดไปเที่ยวกับเขาแล้วนะมัวแต่เลือกชุดอยู่นั่นแหละลูก
ไม่
ไปเร็วๆเข้าเลย
เป็นไงบ้างแม่
โอเคสวยแล้วล่ะโอ้ยตายแล้วเด็กคนนี้นี่แต่งตัวช้าจริงๆ
โอ้
ป่ะไปกันเถอะแล้วน้องล่ะลูกใครจะอุ้มน้อง เอาอะไรไปอีกล่ะลูกทำไมมันเยอะแยะไปหมดขนาดนี้ล่ะ โอ้โห
ใส่ได้เยอะมากเลย
เอาใส่น้องไปด้วยเลยได้ไหมล่ะในกระเป๋าน่ะ โอ้ยตายแล้ว
<laughs> ใส่ไม่ได้มันตัวใหญ่
ป่ะเร็วเร็วเร็วอย่าเล่นค่ะให้พ่อไปด้วยเหรอเนี่ย มันต้องเอาพ่อไปอีกเหรอ
ใช่
โอ้บริษัทจะเจ๊งไหมเนี่ยเลี้ยงทั้งครอบครัวแบบนี้ บ้านเราคุ้มกว่าบ้านอื่นเลยนะ
ใช่
มี4 คนเลยอ่ะทางบริษัทต้องเลี้ยง เราถึง4 คนเลยนะเนี่ยไปเดี๋ยวไม่ทันรถค่ะพ่อโหดีจังเลยอ่ะวันเนี้ยพ่อดีใจจังทำไมบริษัทแม่ถึงใจดีขนาดนี้เนาะ ว้าว
ใช่
พาครอบครัวไปเที่ยวได้ด้วย มีอาหารเลี้ยงอีกต่างหาก
เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
มีโรงแรมให้พักอีกต่างหาก
ตรงนี้ ถึงแล้
ถึงแล้ว
วถึงเร็วมากเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมของเรานะคะ คุณผู้หญิงใช่ บริษัท ปิ๊บปูปิ๊บปูหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะมาจากบริษัทปิ๊บปูค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆมากันครบหรือยังล่ะคะครบแล้วค่ะเชิญพักได้ตามสบายนะคะเลือกห้องได้ตามสบายนะคะ
หนูเอาอันนี้หนูเอาที่นอนอันนี้
แล้วก็อาหารก็มีให้เป็นบุฟเฟ่ทานเลยนะคะคุณผู้หญิงบุฟเฟ่ก็จะอยู่อีกฝั่งทางนู้นส่วนห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำข้างนอกนะคะคุณผู้หญิงต้องเดินออกไปข้างนอกแล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะตรงห้องน้ำก็จะมีนกฮูกอยู่ตรงต้นไม้ด้วยนะคะคุณผู้หญิง
ว้าว ตรงนี้มาอยู่ตรงห้องนี้
อ๋อใช่ค่ะตรงนั้นแหละค่ะ
มีอะไร
มีอะไรก็เรียกเราได้นะคะ โรงแรมเรายินดีให้บริการค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ โอ้โห โรงแรมนี้ ดีจริงเลยนะ มีให้ชมสวนชมนกได้ด้วยอ่ะ อ๋อมาถึงแล้วเหรอจ๊ะ บริษัทนี้มีกันกี่คนนะคะ
เพื่อน
อ้า
ฉันจำได้
ว
ในที่สุดก็เจอเพื่อน
สวัสดีเด็กๆ โอ้สวัสดีคุณ
เจอเพื่อนแล้วเย้ ในที่สุดก็เจอเพื่อน
พากันไปเล่นนะเด็กๆ พากันไปเล่นเลย อาหารอยู่ทางไหนครับ อยู่ทางนู้นเลยค่ะ เชิญตามสบายนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ป้า ป้าไว้วิจิบจิ้ว
ป่ะเจ้าตัวเล็กไปหาอะไรทานกันดีกว่าเนาะ
มีนมด้วย
พ่อชักจะสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชาย สวัสดีฮะ โอ้ยแว่นตาผมหลุดฮะ
เดี๋ยวหนูช่วยเก็บเองค่ะ เอาไปค่ะ
ขอบใจฮะ ปะลูกปะกิ่งปะไปหาอะไรกินกันทางนู้นดีกว่า พ่อหิวแล้ว ผมไปด้วยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ปะผมไปด้วยฮะ โอ้
เดี๋ยวหนูแต่งให้ค่ะ
โรงแรมนี้ น่าอยู่จังเลยนะฮะ โอ้มีอาหารบุฟเฟ่ด้วยเหรอฮะ ว้าวไม่เป็นไรฮะโอ้
จะเอาอะไรคะ
น้องตักให้เหรอฮะ
ค่ะ
โอเคขอบใจฮะ เอาน้องไก่นะฮะ ผมชอบกินน้องไก่ฮะ แล้วก็มีสปาเกตตี้ไหมฮะ
มีค่ะ
อ๋อ ผมก็ชอบกินสปาเกตตี้ฮะ
สปาเกตตี้สปาเกตตี้แล้ว
โอเค ขอบคุณฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
วางไว้บนโต๊ะเลยนะฮะ เดี๋ยวผมไปนั่งกินฮะ ให้เดี๋ยวผมไปเรียกเพื่อนๆมานั่งกินทั้งหมดเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจัดอาหารไว้ก่อนนะฮะ เอาหนูไปเรียกคุณลุงคุณแม่มากินข้าว สิฮะเราจะได้กินข้าวเย็นพร้อมกันนะฮะ
กินหน่อยนิด ทุกคนถึงเวลากินข้าวแล้ว
อ๋อ ถึงเวลากินข้าวแล้วเหรอลูก ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่า อืม นั่งเก้าอี้เลยดีกว่า เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูตามพ่อมาก่อนนะคะ
ได้จ้า ตามพ่อมา เอาน้องมาด้วย แล้วก็เอาคุณป้ามาด้วยนะ บอกคุณป้าให้มากินข้าวด้วย คุณป้าหมีนะ
ตามหนูมาค่ะพ่อตามหนูมาด้วย
ไปไหนจ้า
ไปรับประทานอาหารค่ะ
ค่ะ จัดไปไปกำลังหิวอยู่พอดีเลย
เพื่อนไปกัน มาถึงแล้ว
โอเค เด็กๆหาที่นั่งกันนะจ๊ะลูก
ฉันนั่งตรงนี้แต่ฉันนั่งด้วย
เอานั่งใกล้ๆกันนะโอเค
ได้
อ๋อ คุณผู้หญิงฮะคุณผู้หญิงทานอะไรฮะเดี๋ยวผมจัดการให้เอาไหมฮะอ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่ทำเองนะคะ ฮะ ผมนี่ หิวมากเลยนะฮะนั่งรถมาตั้งนาน ไม่ได้ทานอะไรเลยมาถึงที่นี่ก็โอ้โหดีจังเลยโรงแรมนี้ฮะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยฮะ
แม่เอาอะไร
แม่ชอบกินสปาเกตตี้กับน้องไก่นะจ๊ะลูก
ค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวแม่นั่งกินก่อนนะ โอเคงาบ อร่อยจริงๆเลยจ้า แม่อิ่มแล้วล่ะมากินแค่สองอย่างแค่นี้ก็พอแล้วล่ะมีน้ำส้มให้แม่กินสักแก้วหนึ่งไหมจ้าที่เนี่ย โอ้ยบริษัทเรานี่คือดีจังเลยนะเลือกโรงแรมให้เราได้พักได้อย่างน่าอยู่มากเลยแยกเป็นสัดส่วนได้ดีมากเลยอ้าวแล้วพ่อละจ้าไหนพ่อบ่นว่าพ่อหิวแล้วหนูไม่ไปตามพ่อมาทานอาหารนะลูก
ฉัน ไหม <laughs> ก็หนูลืมหนูขอชิมอันนี้ก่อนอะไร เงียบ
อร่อยไหมจ๊ะ
ๆเอาสปาเกตตีให้พ่อ
โอ้จัดโต๊ะให้พ่อให้เสร็จเลยนะแล้วค่อยเรียกพ่อมาทานนะคะ เรียกคุณป้ามาด้วยนะหนูไม่เรียกคุณป้า
ไปรับประทานอาหารกันค่ะ
จ้า นั่งตอนนี้ก็หลอกกันนะ คุณกินอะไรหรือยังอะฉันกินแล้วจ้า งั้นฉันก็ขอกิน ข้าวผัดดีกว่านะ มีข้าวผัดไหม ข้าวผัดกับน่องไก่นะ
เอาไปค่ะ น่องไก่
อ๋อขอบใจนะจ๊ะเด็กน้อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
คุณขากินอะไรบ้างคะ ไม่คะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวยายไปหากินเองนะ หนูกินตามสบายเลยลูกยายยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลย
ค่ะ พ่อไปกินอาหารเร็ว
ป่ะ โอ้พ่อหิวตั้งนานแล้วล่ะหนูไม่มาตามพ่อสักทีนะ พอเด็กๆกินข้าวอิ่มหรือยัง
หนูเตรียมอาหารให้แล้วค่ะ
อ๋อมมมมมมโอ้โหอร่อยจริงๆเนาะ
กิน ฮะ
ให้พ่อกินอย่างเดียวเหรอพ่อยังไม่อิ่ม เอาให้พ่ออีกสิน้องไก่มีไหมเอาน้องไก่มาด้วยนะ
กิน มีเนี่ย
เอามาพ่อจะกินเลยอุ๊บบุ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 บเอออร่อยมากเอาอีกสิเอาอีกสปาเกตตี้ให้พ่อด้วยพ่อหิวมากเราเดินทางมันไกลนะ
หิวมาก
อุบอุบอุบ พ่อมากินล้างผลาญบริษัทเขาเลยนะเนี่ย
กินอะไรเยอะขนาดนี้คะ
พ่อหิวพ่อหิวนะพ่อขอโทษทีนะพ่อท้องใหญ่นะ
ในที่สุดก็เจอเพื่อนรักสักที
ขอน้ำกินหน่อยสิลูกน้ำ
ได้ค่ะ ทำไมเพื่อนใจดีกับพ่อแม่จังเลย
ใจดีแบบนี้แหละ โอ้แซ่บอีหลีโอ้ขอบใจนะจ๊ะลูก เอ้าน้องร้องทำไมร้องทำไม
สงสัยคงกินดังเกินอะ
น้องสงสัยจะหิวเหมือนกันนะนะ
สงสัยฮีกินดังเกิน
ให้น้องกินนมสิโอเค เงียบจ้าเหมือนกันนะ
ฉันเหงื่อแตกพลั่กหมดแล้วพาฉันไปอาบน้ำหน่อยได้สิเพื่อนรัก
ป้าป้า ป้าป้าไปด้วยป้าไปด้วยรอป้าด้วย
โอ้คืออาบก่อนเลย ขอบคุณนะ
อาบน้ำซะเด็กๆอาบน้ำรอจ้าเด็กๆโอ้โหตามสบายเลยนะ
ใช่ค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้ว
โอ้
ฉันให้เธอขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรจ้ะ
หนูกินข้าวหรือยังลูก
หนูกินแล้วค่ะ
โอเคอิ่มไหม
อิ่มมากเลยค่ะ
กินให้อิ่มๆนะ
ค่ะ
เฮ้ย
อาบน้ำเสร็จแล้ว
โอ้
เก็บให้เป็นที่เป็นทาง
กิ่งโอ้ยกิ่ง
ค่ะ
มาดูน้องให้พ่อหน่อยพ่อปวดอื้อ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะไปอื้อแป๊บหนึ่งพ่อกินเยอะมากเลยพ่อปวดอื้อมากเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยเข้าห้องน้ำเลยสิโอ้ย โอ้ยพ่อจะตดเสียงดังนี่จะมีคนได้ยินไหม โอ้ยโล่งเลย โอ้ยโล่งโล่งโล่งกินเยอะไปหน่อยนะ พ่อนี่คะทำไมถึงได้ตดเสียงดังขนาดนี้อายเขาไปหมดเลยนะ ขอโทษนะคะพ่อพอดีแฟนฉันก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เยอะเกินไปไหมคะลูกหัวเราะนะคะ
ก็มันตลกมากเลยอะ
เบาๆหน่อยก็ได้นะลูกอายเขา แค่พ่อตดแม่ก็อายอยู่แล้วหนูจะยังว่าหัวเราะอีกเหรอลูก
ก็นึกว่ากอริลลา
ไม่เป็นไรค่ะ
ขี้
ไม่เป็นไรค่ะปกติคนเขาก็ตดกันทั้งนั้นแหละค่ะไม่มีใครเขาไม่ตดหรอกค่ะ แต่พอดีคนตดเขาก็ตดเงียบๆไม่เหมือนคุณผู้ชาย <laughs> ผู้ชายตดคุณผู้ชายตดเสียงดังมากเลยนะฮะ โอ้พ่อเสร็จแล้วพ่อเสร็จแล้ว โอเคป่าพ่อจะเอาไอ้ตัวเล็กไปนอนละ ไปเอาไอ้ตัวเล็กไปนอน เออเอาตัวเล็กมาให้พ่อหน่อย
กริ๊ว
โอ้เหาะได้ด้วยเหรอเนี่ย
โหได้ด้วย
โอเคโรงแรมนี้ใหญ่มากเลยโอ้ป่ะ
ไอ้คุณมาใส่
นอนเถอะพ่อจะนอนละ พ่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไหมไม่ต้องหรอกพ่อนอนแบบนี้แหละ
คาเฟ่ คาเฟ่
เอาพ่อนอนได้แล้วเอาพ่อนอนด้วยพ่อไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละพ่อ
เฮ้ย แบบนี้
ง่วงนอนแล้วอ่ะโอ้ โห คุย ขอคุยพ่อนอนแล้วเดี๋ยวแม่ก็ไปนอนเหมือนกันแล้วนะแม่ก็เหนื่อยมากเลยเดินทางมาไกลเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายแน่เลยขอนอนก่อนนะจ๊ะ
ได้ตรงไหนนี่
คาฟี่ คาฟี่ผมง่วงนอนเหมือนกันฮะผมขอนอนหน่อยนะฮะ นอนตรงไหนได้มั่งฮะ นอนตรงเตียงข้างหลังนั้นได้เลยนะคะคุณผู้ชายฮะ อ๋อเด็กๆเมื่อไหร่จะมานอนนะ เด็กๆให้นอนในตัวหนอนนี่ก็แล้วกันเนาะ
ว่าที่นั่นตรงนี้เหรอ
ไปเอาเด็กๆมานอนกันดีกว่าเดี๋ยวไปบอกเด็กๆให้มานอนดีกว่านะ เด็กๆจ้ามีใครง่วงนอนกันหรือยังเอ่ย
น้องง่วงนอนแล้วค่ะ
ไปนอนกันเถอะจ้าไปไป ดึกแล้วนะ
มืดแล้วไปนอนกัน
ไป
น่ารักฝันดีนะเพื่อนใช่น่ารักฝันดีด้วยล่ะ คอฟฟี่ คอฟฟี่ คอฟเอ๊ะ แม่จ๋าตื่นได้แล้ว เราลงให้
อ๋อ อ๋อเช้าแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้นอนหลับสบายจังเลยที่โรงแรมนี้นะโอ้อย่าร้องเลยอย่าร้องเล
แม่แม่ แม่
ยวันนี้เรามีกิจกรรมนี่นะ โอ้อย่าร้องจ้าอย่าร้องจ้าหยุดร้องได้แล้วค่ะ โอ้ โอ้เก่งมากเก่งมาก
พ่อ พ่อ
อ๋อโอ้โอ้โอ้
พ่อ พ่อ
โอ้
พ่อ
พอได้ยินแล้วจะปลุกอะไรนั่งหนาละลูกโอ้ตายแล้วปลุกขนาดนี้โอ้ย
กูไม่ยอมตื่นให้สักทีเนี่ย
โอ้
อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำสบายใจจัง
วันนี้ที่โรงแรมเขามีกิจกรรมให้เราเล่นนะ
ไปที่ไหนเหรอคะ
ไปที่ตกปลาเขาให้เราไปตกปลาแล้วก็พักผ่อนอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะพาเราไปเที่ยวตรงนั้นนะคะใช่ค่ะ
แคม
ก็มีกิจกรรมตกปลาให้ใครที่ชอบตกปลาก็ไปตกปลากันได้เลยปะเราเตรียมตัวกันไป
หนูชอบตกปลาแม่กินปลา
เตรียมตัวกันเลยจ้าเราจะได้ไปด้วยกันจ้า
อาบน้ำเสร็จแล้ว
ป่าไปกันเลยดีกว่า
Let's go
น้ำเนื้อไม่ต้องอาบหรอกไปอาบที่นู่นก็ได้ ลงน้ำไปก็หอมแล้วล่ะ ไปกันเถอะพวกเรา
โอเค let's go.
ไอติมด้วยเหรอเนี่ย ว้าว เจ้าของบริษัทเราคือใจดีจังเลย พักที่โรงแรมก็สวยสวย แล้วให้เราได้มาเที่ยวที่นี่ฟรีอีก ว้าว สนุกจริงๆเลยนะเนี่ยแม่ว่าน่ะ
เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนอยู่ไหน
ว้าว มีสัตว์ด้วย มีทางเดิน
มีแมวด้วยแล้วก็มีหมีที่ฉันช่วย
อ๋อ
ทำมาแล้วจะมาแล้ว
มาครบ อ๋อ ครบกันแล้วเนาะ
กว่าจะหาเจอเนี่ยเพื่อน
อ๋อ มาครบกันหรือยัง
พ่อกินไอติมไหม
ครบแล้วฮะ
กิน ก็ตกปลาดูบ้างโอ๊ย <laughs> ตกไป ทำไงแหละนะ มือยี่จิบาบะ ฉันได้ปลา ฉันก็ได้ปลาเหมือนกัน เพื่อนฉันก็ได้ปลาเหมือนกันจะให้แม่ฉันโอเค แม่ค่ะหนูให้ปลา
ค่ะเก็บไว้ให้แมวที่บ้านเรากินนะลูกนะ
ค่ะ เอาไปทอดดีกว่า เอาไปทอดเสร็จแล้วไปทอดตรงนี้เลยดิ
โอ้โห มีของมีเรือให้ขี่ด้วยเหรอ มีเรือให้นั่งด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยดีจริงๆเลยนะ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็กลับกันเลยนะ โอเคค่ะ
ทำไมเป็นแบบนี้
โอ้ยเย็นชื่นใจจังเลยนะ พ่อกินด้วยสิพ่อเอาเยอะๆ พ่อมีหน้าที่กินเข้าใจไหมอ่ะ เอาให้พ่อเยอะๆหน่อยเนาะ โอ้เอาเยอะๆเลย โอ้โห โอ้โห เอาทุกรสชาติเลยพ่อกินทีเดียว โอ้โห พ่อชอบแบบนี้แหละ กิ่งนี่มันเข้าใจพ่อจริงๆเลยนะเนี่ย ว้าว โฮโฮโฮขอบใจนะจ๊ะ
โอ้ my god โอ้
อะไรละจ๊ะ กินไหมละจ๊ะเจ้าตัวเล็ก โอ้ เอาตลกตลกใหญ่เลย เดี๋ยวพ่อจะกินให้ดูแล้วนะ กบ อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ
คุณลุงคะคุณลุงกินเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ลุงหิวอีกแล้วนะหนูเนาะ อยู่ที่บ้านลุงก็กินเยอะแบบนี้แหละ หนูไม่กินบ้างหรอหนูอ่ะ
บลูเบอร์รี่
ป่างั้นเราไป กลับโรงแรมเพื่อพักผ่อนกันดีกว่าพ่อเหนื่อยแล้ว ไปค่ะ
แล้วก็อยากได้มากปานเหมือนกัน
จังเลยฮะถึงโรงแรมแล้ว อาบน้ำนอนกันนะทุกคน สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีนะ บ๊ายบาย
บาย